สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ คลิปที่ 3 แล้วนะครับ อยากรู้ว่า 2 คลิปวิดีโอเมื่อกี้เรา ถ่ายทอดตัวไหนไปนะครับ เราบันทึกเทป บันทึกภาพเป็นคลิปวิดีโอของอะไรไป กลับย้อนไปดูได้นะครับในช่อง YouTube ถ้าเพื่อนๆจะดูช่อง YouTube เราทั้งหมดก็ ต้องขอบอกว่าเพื่อนต้องกดติดตามก่อนนะครับ แล้วก็กด Subscribe ไว้เพื่อนๆจะเห็นคลิปวิดีโอทั้งใหม่และเก่าของเรา เกือบทั้งหมดเลยในช่องที่เราทำผลงานไว้ก็ ร่วมๆน่าจะ 200-300 คลิปได้ละมั้งครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ มีครับเพื่อนๆเขาเรียกว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจมาก็ดีเยอะก็เยอะนะครับ ที่คอมเมนต์มาบอกวิธีการ หรือว่าแนะนำผมในหลายๆคอมเมนต์ที่ดีๆนะครับ ก็มีเยอะคอมเมนต์ที่มาเขาเรียกว่า อาจจะมาสอนหรืออาจจะมาดิสเครดิตบ้างอะไรบ้างหมายว่าดิสเครดิตนี่ไม่ใช่ว่าเราไปโกงสินค้าอะไรนะครับคือว่าบางที เราทำคลิปวิดีโออาจจะไม่ถูกใจเขาเขาอาจจะมา ติชมหรือโต้แย้ง ผมก็ไม่ลบนะครับก็ไว้อย่างนั้นน้องก็แล้วกัน แต่ว่าคนที่คอมเมนต์ดีๆก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็คนที่อวยพรก็ขอขอบคุณนะครับ คลิปวิดีโอนี้คลิปวิดีโอที่ 3 แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ คืออย่างที่บอกครับผมทำรีวิวคลิปเนี่ยเราทำไปแบบ ผมไม่มีตัดต่อไง แล้วก็ผม ทำแบบสดๆไลฟ์แบบสดๆเหมือนเราไลฟ์สดใน Facebook ในอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมจะอัดเป็นลง YouTube ของที่ร้าน ตัวนี้เป็นรหัส CM700A นะครับ เป็น สีเขียว รอบนี้สไนเปอร์มาใหม่เพียบเลยนะฮะ ขออนุญาตนะครับ กล่องเขายาวมากนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู เจ้าตัว CM700 เนี่ย จากค่ายเซม่าเนี่ยนะครับ เปิดกล่องมาเราเจอกับตัวแส้นะครับทำลำกล้องเขายาวนะ เขาก็จะให้ตัวล้างลำกล้องมาค่อนข้างยาว ท่อนี้รู้สึกจะร่วม600ได้นะครับ ตัวปืนนะครับ ไม่ต้องพูดมากเลยนะครับบอกออกมาวันนั้นเรามี รีวิว นะครับรีวิวประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ที่เราไลฟ์สดไปนะครับ ที่เราไลฟ์รีวิวไปไม่ใช่พูดผิดไม่ใช่ไลฟ์สดไม่ว่าที่เราทำคลิปไปก็คือประมาณ1ชั่วโมงกว่าก็จะเห็นตัวนี้โผล่ออกมาในคลิปด้วยนะครับ แต่ก็มีเพื่อนๆมันอีกหลายตัวที่มาพร้อมกันเยอะเลยนะครับ ลองกลับไปดูนะครับว่าผมรีวิวอะไรไว้บ้างนะครับ เป็นคลิปรีวิวประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ตัวนี้สวยไหมครับ ถามผมสวยนะ สวยมากสไนเปอร์นะครับ สีเขียว สีเขียว สี ที่เข้ามาล่าสุดในไทยที่เข้ามานะครับ ก็จะมีสีทราย สีเขียวแล้วก็สีดำ แต่ตัวสีทรายที่ผมเห็นภาพนะครับ ผมไม่ได้มา ผมไม่ได้มาเพราะสอบถามไปคือมันมาน้อยแล้วก็หมดไปก่อนนะครับแล้วก็สีเขียวที่ผมได้แบ่งมา1ตัว <laughs> แล้วก็สีดำก็มาเยอะอยู่มาลังหนึ่งครับก็4ตัวแต่เจ้าตัวสีเขียวเนี่ย เนื่องด้วยที่ผมเอามาจับทำรีวิวเพราะว่าโทษนะฮะมี ออเดอร์เข้ามาแล้วแต่ว่าขออนุญาตเจ้าของปืนเอามาทำรีวิวไว้ให้เพื่อนๆท่านอื่นเอาไว้ดูไว้ตัดสินใจกันบ้าง ในรอบนี้เซม่าก็มีตัวนี้เข้ามาอีก1ตัว CM700A นี้แต่ว่าในอนาคต ก็จะมีรุ่นนี้เข้ามาอีกเยอะเลยนะครับคือทางผู้นำเข้าก็จะมีการนำเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ต้องรอนิดนึงแต่วันนี้ขออนุญาตเก็บผลงานก่อนเดี๋ยวเรามาดู ความยาวก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูน้ำหนักกัน ความยาวตัวปืนนะครับ117 เซนครับหรือว่า46นิ้ว กระเป๋า ต้อง120เซนนะครับพอดีเป๊ะเลยเนี่ยถ้า120 เซนอยู่ตรงนิ้วโป้งผมเนี่ย แต่นี่ก็ถ้าพูดถึงกระเป๋าเคนย่า120เซนเนี่ยก็พอดีเป๊ะเลยแต่ถ้าเป็นกล่องตัวกล่อง เคสล่าสุดที่ร้านผมเอามานี่ก็ใส่ได้นะครับตัวนั้นจะยาวอยู่ที่124เซนได้อยู่ลงได้อยู่นะครับ ความสูงก็จะอยู่ตรง ความสูงเนาะ ประมาณนะครับประมาณเอานะ ราวๆนะครับประมาณราวๆอยู่ที่ ผมดูจากแนวตรง ด้ามจับนี้จนถึงสันหลังนี่นะครับผมกำลังเล็งอยู่ผมจะประมาณให้นะครับ7นิ้วครับประมาณ7นิ้วหรือว่าประมาณ18เซนหรือ7นิ้วประมาณนี้นะครับเพราะว่า จะได้ บางคนเขาถามมาว่าจะลงกระเป๋าไงครับกระเป๋าบางทีมันยาวแล้วมันกว้างไม่เท่ากันก็เลยต้องวัดให้นะครับ น้ำหนัก ลืมบอกเลยในกล่องได้มาบ้างมีแต่ตัวปืนแล้วก็แมกกาซีนนะครับแล้วก็ลูกกระสุนทดสอบนะน้ำหนัก เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ 3 กิโลกับอีก7เดี๋ยวนะ
8 ขีด
8ขีด7ขีด7ขีดกว่านะครับเกือบ8ขีด น่าจะ8ได้นะคุณบอสเดี๋ยวพี่หาแม็กเอาแม็กอยู่ข้างในครับแม็กอยู่ในตัวปืนแล้ว นะครับประมาณนี้3กิโล8ขีดเราตีไปเลย ตัวปืนนะครับ ตอนที่ผม เอามาแกะช่วงแรกๆที่ว่าแกะเปิดกล่องตอนไลฟ์สดไม่ใช่ตอนไลฟ์ติดปากไลฟ์สดตอนอัดคลิปลงตอนที่อัปเดตของใหม่ ผมมางัดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ กดแม็กตัวนี้แล้วงัดอันนี้คือเขาทำเลียนแบบกับของจริงมาคือเรากดตรงหน้าไกนี่ใช่ไหมครับแล้วก็แม็กตัวของจริงเนี่ยเขาจะสไลด์ออกมาแต่ตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่นะทำมาดึงออกไปได้นะครับ ดึงออกไปนะครับเขาทำหลอกนะแต่ตัวแมกกาซีนของ BB จะอยู่ตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้ครับเอื้อมมือเข้ามาแล้วกด นี่นะครับมีแค่นี้นะฮะ จากโรงงานก็มีแต่ปืนแล้วก็ magazine แล้วก็ตัว ประแจหกเหลี่ยมสำหรับถอด ตัว body บนล่างแต่เขาประกอบมาให้แล้วนะครับแล้วก็มีกระสุนทดสอบ ตัวปืนมีแค่นี้จริงๆนะ แล้วก็มีตัว loader ครับ speed loader มามีแค่นี้นะครับก็คือ1ชิ้น2 3 4ก็คือ magazine แล้วก็ตัวปืน ครับ ไม่มีอะไรแล้วครับหมดแล้วฮะ นี่ขออนุญาตยืมเจ้าของนะครับมาวัดความแรงก่อน เดี๋ยวเราจะใช้ลูกกระสุนทดสอบเป็น 0.20 กรัมนะครับ รอบหน้าถ้าได้สีทรายมาก็จะมารีวิวให้นะครับก็เอารีวิวตัวนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีสีดำเดี๋ยวผมไปหยิบมารีวิวก็จะอาจจะทำรีวิวใหม่คลิปหนึ่งเป็นตัวสีดำเอามาโชว์นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ อยากเห็นภาพก่อนก็ inbox เข้ามานะครับ ตาม LINE ครับทาง LINE นะทาง LINE นี่ก็จะพูดคุยกันได้เนาะ ก็ inbox เข้ามาขอดูรูปสีดำเดี๋ยวผมส่งรูปให้นะครับสีดำสีทรายสีเขียวแต่วันนี้เอาสีเขียวมาทำรีวิวให้นะครับแต่ว่ามันเหมือนกันดำทรายเขียว ต่างกันแค่ชุดพันท้ายตรงนี้นะครับเป็นสีดำสีทรายสีเขียวเดี๋ยวเรามาดูความแรงกันนะครับ magazine อยู่นี่นะครับ ใส่ลูกที่ loader แล้วนะฮะแล้วก็ขออนุญาตนะครับกดอย่างนี้ นะแล้วก็ เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้กดไว้นะครับบีบไว้ไม่ให้ลูกมันไปด้านหน้าและด้านหลังแล้วก็กดลงตรงๆ เต็มแล้วครับเต็มแล้ว เขาบอกว่าบรรจุอยู่ประมาณ20นัดนะประมาณนี้นะประมาณได้แล้วก็ กดแม็กเข้าไป ที่คันหลังนะครับ โอ้โหฟังจากเสียง น่าจะได้อยู่นะครับความแรง เดี๋ยวเรามาดูความแรงกันนะครับ เครื่องวัดเป็น00นะครับเครื่องวัดเป็น00โอ้โดนเซ็นเซอร์นะครับ ถึงว่ามันขึ้นนู่นเลย โอเคความแรงจากโรงงานค่ะ527อีกนัดนะอีกนัด กระบอกลมนี้ก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับ500บวกครับ520บวก ตัว body ปืนจากที่ผมจับนะครับ ได้รูปได้คำได้จับดูเนี่ยคือน้ำหนักโอเคเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กเลยนะครับ ชุดกล่องไกตัวนี้ก็เป็น น่าจะเป็นอลูนะครับ ดูแล้วเป็นอลูแต่ตัวนี้ น่าจะเป็นเหล็กครับ เหล็กแบบบางๆ เอามาแต่งให้สวยงามเนาะ ส่วนตัวชุดรางชุดท่อนบนก็เป็นอลูมิเนียม ตัว ปืนนะครับ มันจะมี คล้ายๆกับ คันหลังเนี่ยจะออกทรงแนว MB03 หรือว่าพวก M24 นะครับ เหมือนกันเลยนะฮะ ตัวคันหลังสั้นๆอย่างนี้ ตัว safe ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ดันไปด้านหลังก็คือ safe นะครับ ดันมาข้างหน้าคือปลด safe แล้วยิงได้ ต้องขึ้นคันหลังก่อนนะครับ ตัวกระบอกสแตนเลสที่ผมพูดเมื่อกี้คือ ขึ้นคันหลังมา นี่ครับ กระบอกเขาเงางามมากนะครับ เป็นสแตนเลสเลย แล้วก็แต่ว่าตัวด้านหลังนี่เป็นแบบย้ำนะครับ ย้ำจับจีบ ย้ำหมุดมาให้อัดติดกับตัวชุด ตัวแกนหลัง นะครับ สปริงเบอร์อะไรเอ่ย อันนี้ยังไม่รู้เนาะ เพราะว่าผมยังไม่ได้แกะดู แต่ว่าถ้าความแรงที่ 500 บวกนี้ จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์ 130 นะครับ ขึ้นเลยนะ ตัวรางก็ออกแนวยกสูงกว่า ปืนรุ่นอื่น ถ้าเป็นอย่าง Snow Wolf M24 ก็จะแนบกับตัวสันหลังนะครับ แต่นี่เขายกราง Picatinny 20 มิลนะครับ ขึ้นสูง สูงขึ้นอีกประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหน้า มีรางเสริมรางอลูมิเนียมเสริมนะครับสำหรับติดอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีรางข้างบนและรางข้างๆ อาจจะเนี้ยด้านข้างนี้อาจจะใส่พวกไฟฉายเลเซอร์อุปกรณ์เสริมอย่างอื่นนะครับ ด้านบนนี้ก็อาจจะมี dot ตัวเล็กๆมาวางอยู่ นะครับ เผื่อมองแล้วศูนย์อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็อาจจะมีบางคนก็อาจจะใส่ เป็น scope NS หรือว่า scope สวยๆนะ ขาทรายตัวนี้มี ตัวติ่งสำหรับยึดขาทรายก็ใช้ขาทรายรุ่น King Arm King Arm มาประกอบได้นะ นี่ ขาทราย King Arm อย่างนี้ แล้วก็ เราเอาตัว นี้ออก ตัวยางลองมาเดี๋ยวผมประกอบให้ดู วิธีการก็คือเราจะต้องพับขาทรายไปข้างหน้าใช่ไหมครับ คลายก่อน เดี๋ยวผมประกอบให้ดูเลยดีกว่า ปึ๊บ นี่ ด้านนี้ครับพับไปด้านหน้ามันต้องอยู่ด้านนี้โอเค นี่นะครับ เอาติ่งตัวนี้ ออกแล้วมาเข้ากับตรงนี้ โอเคได้แล้วนะครับ แล้วก็เอามือหมุนตรงนี้ เขาไม่ได้แถมนะครับ ตัวชุดขาทรายนี้เพื่อนๆอยากได้เพื่อนๆก็ต้องซื้อเพิ่มนี่พับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ โอเคนะแล้วก็เราก็มาวางอย่างนี้ โอเค ความแรงเรารู้แล้วนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเครื่องวัดก่อน ขาซ้ายนะครับแล้วก็เดี๋ยว เราเอาสโคปสักตัวสวยๆมาใส่ สมมุติว่าเป็นหน้า50นะครับ หน้า50ของค่ายสไนเปอร์นะครับ นี่ คือ scope และขาซ้ายต้องซื้อเพิ่ม scope ก็จะมีตั้งแต่หน้า32 40 42 50 50 3-9 เท่า16 24แล้วก็ 3-9 เท่า24คูณ24อย่างเงี้ยนะครับ4คูณ24แล้วแต่เพื่อนๆจะเอามาใส่เลยแต่วันนี้ที่ผมแต่งให้ดูก็คือประมาณนี้นะครับแล้วเขามีตัวยกแก้มอยู่ด้านหลังด้วยนะครับคลายด้าน คลายน็อตนี่ครับแล้วเห็นไหมครับ เราสามารถยกขึ้นตามระดับ แก้มของเราแล้วเราปรับได้เองจากตรงนี้พอเราชอบเราก็ ครับขันอัดขันล็อกไว้เขาก็จะอยู่ในตำแหน่ง ของเขาเองนะที่ว่ามันตรงกับแก้มเราที่เราแบบเราเล็งเราประทับเล็งเรานิ่งอย่างนี้นะครับ โอเค ปลอกลดแสง ที่อยู่ข้างหน้านี้ถอดออกได้ไหมได้นะครับ มันจะมีตัวนี้ครับ กล้องครับ มันจะมีตัวนี้ครับ เป็นหกเหลี่ยมนะครับ สองจุดนี้ตัวหนอนเนาะเราก็คลายหกเหลี่ยมออกแล้วหมุนออกได้นะครับ ถ้าท่ออยู่ตรงนี้นะครับ ท่อจะอยู่ประมาณตรงนี้ เดี๋ยวผมก็อยากรู้เหมือนกันถ้าจากตัวแมกกาซีนที่มาจากตรงนี้นะครับ ท่อในน่าจะเป็น ขอเล็งแป๊บหนึ่งขอเล็งแป๊บหนึ่งนะฮะอยากรู้เหมือนกันนะใหม่ใหม่มากๆนะครับเพราะแมกกาซีนขึ้นตรงนี้นะแมกกาซีนขึ้นตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้นะครับดังนั้นท่อจะเริ่มจากตรงนี้ ตัวเรือนฮอปมาเนาะ มาจนถึงนี้ก็อยู่ที่470ครับ47เซนนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ เพราะว่าโทษนะฮะเราไม่ได้ถอดข้างในดูเนาะแต่ว่าถ้าผมเฉลี่ยให้ก็อยู่ประมาณ470ท่อสไน470ได้อยู่ไส้ได้อยู่นะมีท่อ470ขาย นะครับท่อรีดนะ ชุดแต่งเรือนฮอปภายในชุดลั่นไกชุดกระบอกสูบแต่ตัวนี้เป็นไก90โทษนะตัวนี้เป็นไก90องศานะ90องศานะครับแต่ว่าตัวชุดลั่นไกหน้าตาเป็นแบบไหนเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำรีวิวให้กันเดี๋ยวเราจะมารีวิวถอดข้างในแล้วก็ดูชุดลั่นไกดูชุดกระบอกสูบดูชุดเรือนฮอปก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้วิดีโอวันนี้นะครับผมช่างยนต์บีบีกันลำปางนะครับ ก็ผู้รีวิวเนาะช่างยนต์บีบีกันลำปางก็น่าจะขอต้องจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าโดยรวมแล้วภาพรวมทั้งหมดที่ผมอธิบายไปในตัวปืนที่ผมเห็นจากตรงหน้าเนี่ยก็ครบหมดแล้วนะครับครบเครื่องแล้วอ่ะบอสให้เพื่อนๆแคปหน้าจอดูครับให้กล้องแพนดูอีกทีนึงก่อน สวยเนาะ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวต้องขอเก็บภาพไว้ก่อนนะครับ ก่อนจะนำส่งไปให้เจ้าของ เอาด้านนี้บ้างนะ แอบไปหยิบไฟฉายมาครับ เขาบอกว่าเป็นราง 20 มิล นี่ ไฟฉายเลเซอร์นะครับ เอาติดเอาเท่เนาะ เป็นไงครับ ชอบไหมฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็แคปหน้าจอได้ครับ แคปหน้าจอแล้วก็ เดี๋ยวใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ผมจะใส่เป็นลิงก์ของ QR code นะครับ ลิงก์ของ QR code แล้วก็เป็นลิงก์ของทางเพจ Facebook ของที่ร้านนะครับ ร้าน M4 BB กันลำปางนั่นเองครับ ชื่อเพจนะ ก็เพื่อนๆสามารถ inbox เข้ามาคุยกับเราได้สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมที่ผมอาจจะพูดไปไม่หมดนะครับ หรือว่ามีคำติชมหรือว่าคำยินดีอะไรที่อยากจะฝากบอกไว้ในคลิปวิดีโอบ้าง บางทีก็แนะนำผมได้ครับ ยินดีรับฟังนะครับ วันนี้ทางร้านบีบีกันลำปาง ผมช่างยนต์บีบีกันลำปางก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับสไนเปอร์นะครับ ของค่ายเซมานะครับ CM7000A นะครับ ก็คลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรดีมานำเสนอ ฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วติดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้เห็นคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ผมอัปเดตใหม่ตลอด วันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ